ทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะ เอสภาพยนตสุริน sorry ไอเอสภาพยนตร์สุริน so Drop it, ยนซูริน